สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Music RanDom
Music RanDom ค่ะรายการที่ให้ความสนุกสนานนะคะ และเหมาะสำหรับผู้ที่มีใจรักในเสียงดนตรีค่ะ
ครับผมพบกันทุกวันที่
ทุกวันเสาร์นะคะ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่องเจ็ดสีค่ะ
เย้ ครับผมวันนี้ก็โหรถติดนะครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ ผมตื่นเต้นและอยากจะพบกับแขกรับเชิญแล้วครับว่าจะมีหน้าตายังไง
ค่ะ ตอนนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ พร้อมแล้วค่ะ ประจำอยู่ที่สองโพเดียมแล้วนะคะ มารู้จักกับแขกรับเชิญทั้งสองทีมกันเลยดีกว่าค่ะ
เย้
โพเดียมที่หนึ่งนะคะ ทีมสีชมพูนะคะ โพเดียม YouTube ค่ะ ทำความรู้จักคุณนะคะคุณเอฟ
ไม่ทราบว่า เอ่อ ชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นว่านค่ะ
ชื่อต้นว่านะครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอเอค่ะ
เอเอน่ารักครับน่ารัก
ค่ะสำหรับทีมที่สองนะคะ ทีมสีเขียวประจำอยู่ที่โพเดียมเซนทรัลค่ะ
เซนทรัลนะครับผม
ไม่ต้องของพี่เลยได้ไหม
ว้าวสวัสดีครับพี่โจ๊ก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่เกี่ยวกับรายการมากเลย
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่นะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเป้ครับ บาร์ครับ
บาร์บี้เหรอครับ
ครับ
อ๋อหน้าคุ้นๆเนี่ย
อ่า คุณไหมครับ
ครับผม เพื่อไม่การเสียเวลาครับ เราจะเข้าสู่ช่วงการแข่งขันเลยนะครับ
ดีเหมือนกันค่ะ เราเข้าไปสู่ช่วงการแข่งขันเลยดีกว่านะคะ
ครับผม ขอให้ผู้แข่งขันนะครับ ฟังกติกาจากผมนะครับ
ค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมจะต้องฟังสัญญาณจากพิธีกร แล้วกดไฟที่โพเดียมของตัวเอง ใครกดได้ก่อนจะมีสิทธิ์เลือกแผ่นป้ายก่อน ภายใน หก แผ่นป้ายจะมีตัวอักษรกอไก่นครคู่ ถ้าผู้แข่งขันเลือกมาหนึ่งแผ่นป้าย และได้ตัวอักษรกอไก่ คุณจะต้องคิดเพลงแล้วร้องเพลงขึ้นต้นด้วยกอไก่ แล้วบอกชื่อเพลงและศิลปิน โดยมีเวลาให้คิดเพียง สิบ วินาที ถ้าเกิดคุณตอบได้แล้วคุณจะได้โบว์ลิ่งหนึ่งอัน ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่ง คะแนน ไปวางเพื่อยืนยันคะแนนของคุณครับ แต่ถ้าคุณร้องไม่ได้คิดเพลงไม่ออกภายใน สิบ วินาที คุณจะถูกโดน game over ทันที แล้วจะหมดสิทธิ์การเล่นตัวอักษรนั้นต่อไป และก็จะเป็นโอกาสของอีกทีมหนึ่งที่จะได้สิทธิ์เล่นตัวอักษรนั้นต่อไปครับ
ครับผมสำหรับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเราคือ
แผ่นป้ายที่หนึ่งนะคะยามาฮ่าค่ะ แผ่นป้ายที่สองค่ะ เท่าแก่น้อยค่ะ แผ่นป้ายที่สาม ดีแท็ค่ะ แผ่นป้ายที่สี่โคคาโคล่าค่ะ แผ่นป้ายที่ห้ามาม่าอร่อยค่ะ และแผ่นป้ายที่หกเลมันฝรั่งทอดกรอบค่ะ
เย้
เอาล่ะ
ครับผมก็ได้ฟังกติกาแล้วครับ แล้วก็ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เราจะเริ่มเข้าสู่ช่วงการแข่งขันเลยนะครับผม
เข้าสู่การแข่งขันเลย ค่ะ พร้อมหรือยังคะทั้งสองทีม
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมนะครับ
ครับ
เสียงผู้ชายนี่เบามากเลยนะคะ
พร้อมไหมครับโพเดียมท่าน
พร้อมครับ
ค่ะพร้อมนะคะ
พร้อมนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขอให้โพเดียม YouTube กับโพเดียมเซ็นทรัลนะครับ คนที่จะกดเอามือไว้ตรง
ติ่งหูค่ะ
ใช่แล้ว
ทั้งสองข้างเลยค่ะ
แล้วฟังสัญญาณจากผมนะครับ กดครับ
ทีมสีชมพูนะคะได้ค่ะ
ครับผม
มีสิทธิ์เลือกแผ่นป้ายเลยค่ะ
เลือกแผ่นป้ายอะไรดีครับ
แผ่นป้ายอะไรดีคะ
แผ่นป้ายอะไรดีคะแผ่นป้ายอะไรดีคะ เอาอะไรอ่ะ
ดีแท็กเอ้ยไปยืนอยู่ตำแหน่งนั้นเลยก็ได้
ดีแท็กค่ะ
เอาละครับ เรามาดูแผ่นป้าย ดีแท็กกันครับว่าจะเป็นตัวอักษรอะไร
ค่ะ แผ่นป้ายดีแท็กนะคะ
เปิดออกมาเป็นบอใบไม้ครับ เอาละครับผม พร้อมไหมยังฮะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
ครับพร้อมนะครับ ไปครับ
บอกกับฉันดีไหมว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก
เย่
ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ
ต่อเต่า
ต่อเต่า
ชื่อเพลงอะไรคะ
คิดมากค่ะของปามี่ค่ะ
ของปามี่ศิลปินของปามี่นะคะ ทีมสีชมพูได้คะแนนไปหนึ่งคะแนนค่ะ
เย้ รับไปเลยครับบรันดี
ฮะ ภาษาดี
หนึ่งคะแนนครับผม
ต่อไปแผ่นป้ายทีมสีเขียวนะคะ มีสิทธิ์เลือกแผ่นป้ายห้าแผ่นป้ายค่ะ
ครับ
แผ่นป้ายไหนดีคะ แผ่นป้ายไหนดีคะ
แก่น้อยก็ได้ เอายามาฮ่าครับ
แผ่นป้ายยามาฮ่าค่ะ
แผ่นป้ายยามาฮ่านะครับผม
ออกมาเป็นตัวอักษร
ลอลิงครับ
ลอลิงค่ะ
เย
ลืมลืม้ฉันลืมไปก่อนเอาเลยใช่ป่ะเลย
พร้อมหรือยังคะทีมสีเขียว
ลืมลืมฉันลืมไปก่อน พร้อมแล้วครับ
ถ้าทีมสีเขียวร้องไม่ได้ภายในสิบวินาทีนะครับโพเดียม YouTube จะมีสิทธิ์ที่จะตอบได้นะครับ
ครับ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปครับ
ลืมลืมฉันลืมไปก่อน ได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันแต่ตอนนี้ฉันเข้าใจ
เย้
รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน ได้มันรักฉันไหมอีกครั้ง
โอเค
ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ลืมไปก่อนครับ
ของศิลปิน
ศิลปิน
บุดดาเบสครับ
บุดดาเบส
โอ้โห
ได้ไป ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายของการแข่งขันแล้วครับเหลือแผ่นป้ายหนึ่งแผ่นป้ายนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยที่คะแนนโพเดียม YouTube กับโพเดียมเซ็นทรัลมีคะแนนเท่ากันครับเรียกได้ว่าการกดครั้งนี้นี่ใครกดก่อนมีโอกาสก่อนนะครับผม
ใช่ค่ะ
โอเคครับตัดสินเลยครับ
พร้อมหรือยังคะ
เอามือไว้ที่ติ่งหูครับ ถ้าพร้อมแล้ว กดครับ
ทีมสีชมพูได้เหมือนเดิมนะคะ
เอาละครับ ไม่ต้องอะไรครับผิดเหลืออันเดียวครับ
ไม่ต้องอะไรแล้วนะคะไม่ต้องเลือกอะไรแล้ว อาจจะเป็น
ป้ายมาม่านะครับจะเป็นตัวอักษรอะไรนะฮะ เป็นคอควายครับ
คอควายค่ะ
เย้ เอาละครับสิบวินาทีสำหรับการคิดบทเพลงที่ขึ้นต้นด้วยคอควายนะครับ
พร้อมหรือยังคะ
ถ้าพร้อมแล้วสิบวินาทีไปครับ
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ เจอกันกับฉันคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
เย้
เหงาใจคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
โย
ไม่มีใครให้เธอเลาะ มีไหลให้เกาะ
เอาลองให้จบเลย
เย้
แล้วเธอคิดถึงใคร
เออ
เย้ หนูก็
โอ้โห
อ่ะทีมสีชมพูได้ไปอีกหนึ่งคะแนนค่ะไปหยิบคะแนนมาดิ ชื่อเพลงอะไรเอ่ย
เอ่อคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
ศิลปิน
แท็กซี่ค่ะ
โอเคค่ะเก่งมากเลยค่ะ
โอ้โหแน่นอนครับหนึ่งคะแนนครับผม สำหรับผู้ที่ผ่านเข้ารอบแจ็คพอตก็คือทีมโพเดียมยูทูบ แล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโพเดียมเซ็นทรัลครับที่มาร่วมรายการกับเราวันนี้ขอเชิญด้านหน้าเลยครับผม
โอเคค่ะ เชิญเลยค่ะ ตรงกลางเลยค่ะ
ครับผมเพราะว่ากลับบ้านครับกลับบ้านนะครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญในโพเดียมของเซ็นทรัลมากเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณ
คุณเป้กับคุณบาร์บี้ครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
โอ้โห
ับ
ะ
เป็นเกียรติอย่างมากที่มาร่วมรายการกับเรานะครับ
และไม่ต้องเสียใจนะ
เราไม่ให้กลับมือเปล่าใช่ไหมฮะ
ค่ะ เรามีของรางวัลจาก gift voucher จากเซ็นทรัลมอบให้ค่ะ
เอาละครับ เดี๋ยวให้นางงามมาให้นะครับ <laughs> นางงามครับจากทีม
โอเคค่ะ
ขอบคุณคร
งานเรานะครับ
มัอบให้คนละถุงเลยนะคะ
บ
ครับผมให้คนละถุงเลยครับกลับบ้านครับ
อ่ะมอบให้เพื่อนก่อน โอเค
ข้างในก็เป็นของเล่นนะครับไปเล่นนะครับต่อต่อไม่ใช่นะครับเป็น
ค่ะ
gift voucher นะครับผม
ค่ะ
โอเคครับผม ช่วงหน้าครับผมของรายการเรานะฮะ จะเป็นช่วงแจ็คพอตใช่ไหมครับผมที่มีเงินรางวัลถึง
ใช่แล้วค่ะ
เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับวันนี้ มาดูกันที่ว่าผู้แข่งขันจะเปิดได้ถึงตรงนั้นหรือเปล่า
โอเคค่ะพักสักครู่หนึ่งค่ะ
ครับผม ครับผ ม ครับผมกลับมาแล้วครับผมเข้าสู่ช่วงแจ็คพอตนะครับเป็นช่วงสุดท้ายของรายการ
ใช่ค่ะ
Music RanDom นะครับผม เป็นช่วงที่แบบว่าผู้แข่งขันที่ชนะนี่จะได้ลุ้นรางวัลถึง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่
บาท
โอ้โห
โอ้โหนะครับผมวันนี้ก็รับไปเต็มๆเลยนะครับผม
บ้านพอนี่ ค่ะ
ครับผมจะมีทั้งหมดแผ่นป้ายอยู่สิบแผ่นป้ายครับผม
ค่ะ โดยด้านหลังของแผ่นป้ายนะคะ จะมีเลขศูนย์ถึงเลขเก้าค่ะ โดยให้ผู้เข้าแข่งขันนะคะ เลือกออกมาเพียงหกแผ่นป้ายค่ะ
ใช่แล้ว
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเลือกแผ่นป้ายกันเลยดีไหมคะ
ครับผม พร้อมหรือยังครับผม
พร้อมหรือยังคะทั้งสองคน
พร้อมค่ะ
มานานแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
เลือกแผ่นป้าย แรกเลยครับเอาหมายเลขอะไรดีครับ
แผ่นป้ายไหนดีคะ
แผ่นป้ายไหนดีคะ
แผ่นป้ายไหนดีเอ่ย
เอาเลขสองค่ะ
หมายเลขสองนะครับ
แผ่นป้ายที่สองนะคะ อย่าเพิ่งเปิดนะ
ว้า เรายังไม่เปิดนะครับ โอเค
แผ่นป้ายต่อไป แผ่นป้ายไหนดีคะ แผ่นป้ายไหนดีเอ่ย
สี่ค่ะสี่
สี่ค่ะ หมายเลขสี่ค่ะ
หมายเลขสี่นะครับ เย้
แผ่นป้ายต่อไปค่ะ แผ่นป้ายไหนดีคะ แผ่นป้ายไหนดีเอ่ย
อะไรดีเอ่ย
ห้าค่ะห้า
หมายเลขห้าค่ะ
หมายเลขห้านะครับ
อ้าว
แผ่นป้ายต่อไปค่ะ หมายเลขอะไรดีคะ
เจ็ดค่ะเจ็ด
หมายเลขเจ็ดค่ะ
หมายเลขเจ็ดนะครับเย้
แผ่นป้ายต่อไปค่ะ หมายเลขไหนดีคะ หมายเลขไหนดีเอ่ย
เอาเก้าค่ะเก้าเก้า
หมายเลขเก้าค่ะ
หมายเลขเก้านะครับ
จะตีกันเองแล้วค่ะ
แผ่นป้ายสุดท้ายครับผม
แผ่นป้ายสุดท้ายค่ะ แผ่นป้ายไหนดีคะ
อะไรดีครับ
หกก็ได้ค่ะหก
หมายเลขหกค่ะ
หมายเลขหกนะครับ อ่าแล้วครับผม
ได้ครบแล้วนะคะหกแผ่นป้ายค่ะ ต่อไปเป็นการลุ้นแล้วใช่ไหมคะ
เปิดตัวไหนก่อนดีกว่าอ่ะเราให้แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญเปิดเองเลยดีกว่า
เป็นคนเลือกเลยครับ
ค่ะ
ทายก็ได้ค่ะ
ท้ายก่อนนะครับ
เฮ้ยอ๋อ
เอา
ผม
ทาย
ก่อนเลยเหรอ ไม่เอาตัวแรกก่อน
เอาละครับ
ลุ้นไปเรื่อยๆไง
ออกมาเป็นหมายเลขห้าค่ะ
ห้าครับโอ้โห ได้ไปแล้วครับห้าบาทครับ
อะไรนะคะ
ห้าบาทครับห้าบาทนะครับ
แผ่นป้ายต่อไปค่ะ เป็นหมายเลข
เป็นหมายเลข
หนึ่งค่ะ
หนึ่งครับ ได้ไปแล้วสิบห้าบาทนะครับโอ้โหดวงดีจริงๆนะครับ
ขอตัวตัวขอป้ายแรกได้ไหมคะ
ไอ้แรกเลยครับ
ได้ค่ะ ป้ายแรกนะคะ
เป็นสูตรนะ
ได้ครับ
ออกมาเป็น
ใครเลือกวันเนี้ย
ออกมาเป็น
สาม
สามโอ้
คนละแสนห้าแล้ว
เอาละครับ
แผ่นป้ายต่อไป
สามแสนนะครับ
แผ่นป้ายไหนดีคะ
อันไหนอันเรียงเลยเลยก็ได้ค่ะ
อาเรียงเลยนะคะ
เรียงเลยนะครับ
หมายเลข
หมายเลขเก้า
เก้า
เอาละครับผม สามแสนเก้าหมื่นไปแล้วหมายเลขต่อไปเป็นหมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่ค่ะ
เย้ ส่วนหมายเลขสุดท้ายครับเป็นหมายเลขหกครับเย้ เท่ากับว่านะครับทีมโพเดียม YouTube ได้ไปถึง สามแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยสิบห้าบาทครับโอ้โห
สี่พันหกร้อยสิบห้าบาท
ขอมาอีกได้ไหมนะคะ ได้เยอะจังเลยอ่ะ
เป็นเงินรางวัลที่สูงมากเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โหใช่แล้วครับสปอนเซอร์ใจดีนะครับของเราได้ได้มอบให้นะครับ
ค่ะ แล้วไม่ได้แค่เงินรางวัลแค่นี้นะคะ ยังได้ของรางวัลจากทางรายการของเราอีกนะคะ
ครับเป็น gift voucher ครับผม เอาละครับขอเสียงปรบมือด้วยครับผมเราจะมีนางงามมามอบให้นะครับผมเป็นนางงามของทีมงานนะครับโอ้โหครับ
โอเคค่ะ
อ่าครับผมมอบให้เลยนะครับ
อ่ะมอบให้เลยค่ะ
ครับผม
นี่ค่ะ
โอเคครับผม เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับง่ายๆแล้วครับแค่ท่านส่งคลิปของท่านที่คิดว่ามีความเป็นตัวของตัวเองครับส่งเข้ามาในรายการของเรานะฮะ
ใช่ค่ะ ส่งมาที่นะคะดับเบิลยูดับเบิลยูดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Music RanDom ค่ะ
เย้ แล้วท่านนะครับจะได้เงินรางวัลพร้อมกับความสนุกสนานใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ได้ค้นพบด้วยนะคะว่าตัวเองมีความกล้ามากแค่ไหนค่ะ
ใช่แล้วครับผม สุดท้ายครับ เราขอล่ำลากันเลยนะครับผม
ค่ะ
พบกับรายการ Music RanDom ได้ได้ว่า
ทุกวันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่องเจ็ดค่ะ
ครับผมสุดท้ายครับขอพูดคำว่าสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะทั้งสองคนเลย
ครับ